ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาพบกับช่องเล็กๆสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมากินผัดกะเพราปลาหมึกพริก100 เม็ดนะคะทุกคนนี่เผ็ดมากผัดกะเพราโคตรพริกโคตรกะเพรานะ แล้วเป็นหมึกไข่นะคะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆเป็นข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลานะจ๊ะให้ดู นุ่มๆหอมๆจะบอกว่าหิวมากตอนนี้ แล้วเรามาชิมกันว่า จะอร่อยแค่ไหน โอ้โห โคตรพริก ให้ดูไข่ปลาหมึกเน้นๆ โอ้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก สุดยอดเลยทุกคน พริกก็แบบโคตรเผ็ด เดี๋ยวเรากินพริกไปด้วยนะ จะได้รู้ว่า ขนาดแบบเมื่อกี้เราไม่ได้กินพริกเข้าไปนะ ยังเผ็ดมากเลยอะ แล้วตอนนี้แบบ โอ้ให้ดูทุกคนแบบ อร่อยมาก สุดยอด สุดยอดจริงๆ จะบอกว่าพริกอ่ะ เผ็ดมากนะ เผ็ดแบบสุดๆข้างบนอาจจะไม่ค่อยเห็นพริกนะแต่แบบเนี่ยข้างในอ่ะพริกอยู่เยอะมาก แต่เล็กเป็นคนแบบชอบกินใบกะเพรานะเพราะฉะนั้นขอใบกะเพราเยอะๆมากินกันต่อเลย คือแบบ สุดๆแล้วอ่ะฟินมากเลย หอมถึงขั้นตากล้องของเราอดใจไม่อยู่นะขอชิมก่อนนะทุกคนบอกเลยมันหอมมากจริงๆ ขอแตงกวาหน่อย บอกเลยว่า ได้ใจ สุดๆบอกเลย คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ the best มากๆนะ ใบกะเพราใบกะเพรา เราชอบกินใบกะเพราเยอะๆเพราะมันอร่อยดีเข้มข้นนะทุกคนบอกเลย มา เราได้ผักของเรามาแล้ว
Okay.
เมื่อกี้เราเหลือ เข้ากันมากบอกเลยอร่อยสุดๆ อร่อยมาก ให้ดู เนื้อให้ดูปลาหมึกไข่ ไข่แบบไข่เน้นๆอ่ะ สุดๆเรื่องเผ็ดความเผ็ดดีมาก คือสุดยอดแล้ว ผัดกะเพราปลาหมึกไข่ของเชฟกระทะหรูค่ะอร่อยมากจริง เราคิดว่ามันจะทำยากกว่านี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคนจริง เผ็ดมาก เผ็ดมาก อร่อย เผ็ดมากเลยทุกคน ไข่เน้นๆสุดยอด กะเพราเน้นๆ เผ็ดมาก สุดๆ อร่อยมากจริงๆทุกคน คือแบบ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย ใบกะเพราเยอะ ผัดกินเองที่บ้านคือแบบว่า ง่ายมากไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคนจริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหสุดๆจากที่แบบว่าไม่กินเผ็ดนะ คือแบบ สุดยอดพูดไม่ออกเลยตอนเนี้ยเพราะมันเผ็ดมาก สำหรับวันนี้นะคะเล็กก็ ขอตัวไปกิน กะเพราปลาหมึกก่อนนะเพราะตอนนี้เผ็ดมากไม่ไหวจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใน EP หน้านะคะมาดูกันว่าในสตอรี่ในเล็กๆสตอรี่จะมีอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันมีเมนูอะไรใหม่ๆหรือว่าครั้งต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวหรืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้เล็กไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีอะไรมาคอมเมนต์ติชมกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เล็กไปก่อนนะคะบ๊ายบาย